ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Light นะ เรามาเจอกับ map Tower ที่น่าจะเป็น map ที่ง่ายที่สุดแล้วในตระกูล Tower ใช่ นี่ มีเวลา35วิใช้คุ้มครับผมมันจะไม่ทันนะ น่าจะถึงจุดสิ้นสุดไม่ทันอ่ะ เอ้าไปแล้วหนึ่งเพิ่งพูดว่าง่ายนะเนี่ย คุณลูกต่อหน้าเลย โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสุดยอด นี่ตามจริงไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดก็ได้น่าจะโดดมีการลิ้นพันนะฮะ <laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน sorry sorry เหลืออีก10 วิละไม่น่าทัน นี่มันง่ายมากเลยอะมันชิวๆครับ เฮ้ย ผมว่าผมไม่ไปละ ไม่น่าทัน โยโอเค เอ้า <laughs> มันเป็น map Tower of Light นะ เออ ครับเป็น ผมแนะนำครับ มันง่ายดี มันง่ายมากเลย เหมาะสำหรับมือใหม่ แต่อย่าประมาทแค่นั้นเองแบบผมอ่ะ เออ อย่าประมาทแค่นั้นเอง เพิ่งพูดเองว่ามันง่าย <laughs> อย่าใส่ใจเลยครับ ผมประมาท ผมประมาท ไม่ประมาทเกมนี้ไอ้ map นี้มันจะง่ายเลยนะ จริงทุกคนเชื่อผม เชื่อผมแบบนี้มันง่ายมาก นี่ค่อยๆโดน ค่อยเดินครับ ค่อยๆเดิน โยโยโย คลิปนี้น่าจะสั้นนะ ดูจากทรง ดูทรงน่าจะสั้น เป็นคลิปแรกในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ไม่ได้ลง เพราะไม่ว่างเลย แล้วก็มันมีอีกคลิปหนึ่งคลิปยาวอะหลายนาทีอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะลงตอนไหนเหมือนกัน ไว้วันหลังไว้คราวหลัง ค่อยว่ากันอีกที ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะเออไม่ไหวเลยนั่นแหละครับ ข้างบนเหลืออีก ไม่น่าไกลมั้ง2 นาทีทันไหมวะเนี่ย โอเคลองดู โอเค ข้างล่างไม่มีอะไรไปต่อเลย ไปเรื่อยๆครับผม ยาวไป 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 ยาวไปครับนี่ขึ้นได้เลย สวยยอด ยอดเทโดเฮ้ยเราใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วครับทุกคน อันนี้เอ้ย อันนี้ติด อย่าล่วงนะ อย่าล่วงเฮ้อะเล่นหลังกล้องเมื่อกี้คือล่วงไปเลย <laughs> ประมาทครับผม มันไม่ง่ายแต่เราประมาทไม่ได้ครับ นี่ เฮ้ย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  นั่นไง เห็นไหมเห็นไหมเชื่อยังเชื่อยังแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันง่ายมากเลย แค่ไม่ประมาทอ่ะ มันจะง่ายมากเลย ซึ่งถ้าพี่ลิกไม่เห็นคลิปนี้ก็อยากให้พี่ลิกลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวพี่ลิกลองเล่นดูเชื่อผมมันง่ายมาก พี่ต้องชนะให้ได้ <laughs> เฮ้ยผม แล้วทำไมวินไม่ขึ้นหนึ่งอ่ะ ต้องไปตรงนี้แน่เลย โอเค ข้างหลังไม่มีอะไร ข้างหลังไม่มีอะไร เฮ้ย สุดยอดครับผมยอดสุดยอด <laughs> ดีใจดีใจ <laughs> เป็นแบบเดียวแหละ เป็นแบบตระกูล Tower ที่ง่ายสุดแล้วแหละ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมพวกนาย มันง่ายมากเลย เฮ้ย นายท้าทายความตายนั่นน่ะ อย่าอย่านะ อย่านะ อย่านะ อย่าล่วงนะ